นี่ได้ปลาหมึกมา แม่นี่จักโตแม่ สองโตบ่ เดี๋ยวแพรวาหมักแล้วครับผมใส่ขมิ้นพร้อมเพื่อสีสันสวยงาม นี่ อ่ะ ตะหน่อยก่อไฟเป็นถ่านเรียบร้อย อ่ะมันแดดแน่พี่น้อง ก่อถ่าน นี่ถ่านไฟอ่อนๆนะครับ เดี๋ยวเราสิเอาปลาหมึกมาย่าง อ่ะ นี่ นำลงมาย่างกรอบๆเลยครับ อยากกินปลาหมึกย่างมันหลายวันแล้ว วันนี้จัดเต็มครับผม อ้วนนะหนวด กรุบๆดีครับผม เดี๋ยวเราจะไปกินนำกันเนาะตะหน่อย ขอเวลาย่างแป๊บหนึ่งครับผมเสียงโคกเสียงสากแพรวากำลังตำอยู่เนาะ เดี๋ยวไปกินนำกันครับ ว้าวพี่น้อง เบิ่งน้ำจิ้มช็อต ใส่แก้วอย่างดีเลียนแบบเขาเจ้า มา แซ่บๆ One two three action action จ้าก่อน ทุจ้าด้วย
ทุจ้าด้วย
จ้า
เยี่ยม เยี่ยม สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามา มื้อนี้เพชรได้หมึก หมึกอิหยังหมึกกระดองบ่จ้าพี่น้อง หมึกเต่า
เข้าอีกบ่
นี่เขาบ่ นี่มาจ้าพี่น้องจ้ามาซิมเบิ่งนำกัน
ฮ้อนบ่
หมึก
สวัสดีเด้อครับ
อร่อยยาก
ย่างหอมๆ เดี๋ยว มาจุปลาหมึกย่างครับผมปลาหมึกช็อต ผักหลากหลายครับผมผักแพรว นี่จับสีเลยครับ
เหนียว เอาพ่อคือเฮ็ดได้
อู้
ลีลาเฮ็ดหยังติ น้ำจิ้ม บ่เป่าซั่นบ่
อื้อหือ อยากมากินข้าวเลยไหมเนาะ อื้อหือ
อันนี้เน่ๆกินบ่ได้เด้อพี่น้อง
สุดยอดสุดยอด
แซ่บปะ กรอบกรุบๆเลย
อร่อย
อืม อืม
เอาน้ำแข็งอีกไหม
เอาตักให้นะ
อร่อยมาก หรือจะเอาไอติม เดี๋ยว เอาใหม่ก็ได้ นี่ไง เอออ่ะ อันนี้บทแซ่บเนี่ย
อืม มันนิ่มนะ
เอานี่กินเลย
นี่ไงแข็ง
เอาไอติมมา เฮ้ย อย่านะ เผ็ด
เผ็ดซะเนาะ มือแม่ค่ะเผ็ด
โอ้ยไอติมหมดแล้ว ไอติมนี่ไม่กิน กินนี่ไหม
กินมา
มากินนี่แล้วซะงั้น มานั่งกินนี่
กินนี่ละ
แม่
จ้ะ
จ้ะ
มาแม่ค่ะ
โอ้
อ่ะ
เจ้
โอ้ย
โอ้ จ้ะ
เครื่องแสบเครื่องห้อนพี่น้อง โอ้ ใช้ช้อนมันแข็ง
พี่น้องว่าซื้อแบบถ้วยมาให้เน่ๆแล้วเพชรก็เลยซื้อแบบถ้วยมาให้
จะเพิ่นบ่ค่อยมักแบบถ้วยแล้ว
เพิ่นมักแบบเป็นแท่งเพิ่นจังได้เลีย
จังได้จับแม่พี่น้อง ให้ช้อนเดี๋ยว เผ็ดอะไร
หยัง
เผ็ดเหรอมันเย็น มันเย็นไม่ใช่เผ็ด แม่มึงจะใจสวยยัง
ข้อยเห็นเขาใส่มันตาหัก ข้อยก็เลยใส่คือเขา
คุยบ่ได้ คุยบ่ได้พี่น้อง ข่อยละเคียง ข่อยอยากคุยเนื้อกระเทียมเนื้อ อันนี้ขึ้นมาไหม
เปิดสวยมาเปลี่ยนสิ
แล้วว่าข่อยบ่กินผักเด้อ ครับ กินโชมกเนี่ย
อุ้ย ยังบ่ได้
กรุบกรุบกรอบๆเลย เดี๋ยวฝ่าว่าข่อยกินเร็วเด้อมันแซ่บ มันหยุดบ่ได้ <laughs> แซ่บ อีพ่อแซ่บ
แม่
ค่ะ
พ่อ
จ๋าจ้ะ แมงวันกับอาหารทะเลนี่ถือกันเด้
น้ำจิ้มข่อยสุดยอดเลยพี่น้อง
แซ่บ เศร้าบ่ได้ สุโกย มีข่อยเผ็ดไหม พี่คนหนึ่ง
โอ้ย
พี่คนหนึ่งแล้วคอมเมนต์มาว่า เราเมืองอยู่บัดนี้ แฟนเราพ่อใหญ่
ไม่
พ่อใหญ่ว่าเราเมืองหนังโป๊ว่าซั่น <laughs> แต่หน่อยนี่ทำให้คนเข้าใจผิดนะ ว่าพ่อใหญ่ว่า เราเมืองหนังโป้น่ะนะ ได้ยินเสียงข่อยเพชรน่ะนะ
ฮูฮาฮูฮาเจ้
มันเผ็ดอีหลีแต่มันหยุดบ่ได้แหม
พริกขี้หนูเด้อ
พริกขี้หนูตำใส่พริกจินดาพร้อม ครับ พูดน่ะ ลูกก็แซ่บคือกัน บ่ใส่ซ้อนบ่ เขาก็กิน อาหารกลางเวน
เหลือบ่น่ะเอามาแม่กินเนี่ย เสียดาย ย่านแสบท้อง
โอ้ย เหลือเอาไปผัด มื้อแลงกับข้าวแลงอีก เดี๋ยวมื้อนี้สิผัดวุ้นเส้นผัดสามเหม็นอยู่ละ
เอาบ่กินบ่ลูก
เพราะว่าแพรวาตอกสะตอไปให้อยู่ ผักขาเจ้าของก็งามโป่งงามนะ โอ้ย อีพ่ออีแม่เอ้ย คือมาแซ่บแท้
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
จ้ะ มึงกระดาษทิชชู่ลูกข่อยแก
เบิดแล้วบ่ เจ้าของ <coughs> ร้านนั่นตาย
ฮะ
เจ้าของร้านนั้น นั่นตาย
ผู้ใด
ร้านสง่า
สง่าใด
สง่าเขาไปซื้อราวตากผ้า
โอ้โห
เอาเพิ่นจัดงานศพอยู่หั่น เพิ่นเอาเฟอร์นิเจอร์ออกเบิดเลย เห็นแต่ตั้งศพอยู่เนาะ จักเจ้าของหรือจักไผดอก
เอาไปทั่ว เวลาเพิ่นตาย เขาก็จบไปเลยตาย
แต่ว่าก็จะอยากเพิ่นละ
เหลือตายก็สร้างเพิ่นเป็นหยัง แซ่บพี่น้อง
เอ้ยเยอะ เออหานี่เลย
เออกินรสลูก
เจ้ากินหยังกับตาแซ่บนะเฮ้ย
มันแซ่บเนาะ บ่ไหวแล้วเต็มเหนียนแล้ว
ครอบครัวเฮา
เดี๋ยวไปพัดต่อ
กินบ่ได้กินหลายเด้อพี่น้อง อุ้ย ไปล้างไปล้างไป
บ่ต้องล้างเลยแค่เลยก่อน
เน้นได้ไม่กินเลอะ ไปล้างมือนะ บ๊ายบายป้าป้านานาก่อน ป้าป้านานาบ๊ายบาย ส่งจูบ ยิ้มหวาน
พอแล้วนะ
พอแล้วแม่ยือาบน้ำ
อีหลาไปล้างมือป่ะเนี่ย ไปล้างมือเด้อ เพิ่นรู้จักล้างมืออยู่พี่น้อง
เขาบอกล้างมือก็ล้างมือเด้ ไปตักน้ำในโอ่ง ล้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พ่อตักให้ นะ อ่ะ ล้างปากออกน้ำ
เอาเรียกเพราะว่าซื้อปลาหมึกอันนั้น
ปลาหมึกอันนั้นมันเหนียว
เออมันบ่ซื้อแต่น้อยว่าอย่าไปซื้อมา เพชรก็เลยซื้อหมึกอันนี้มันแซ่บปลาหมึกอันนี้ เนื้อมันหลายหมึกอันนี้
ล้างเลย
ผู้ใด
ว้าทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน
ผู้ใดอยู่ใกล้ทะเลเพิ่นคือสิสนุกกินเนาะพี่น้อง หรือเพิ่นบ่กิน
ใกล้ทะเลบ่แม่นว่าสิได้กินฟรีเด้
เจ้
เออ
เอา
บ่แม่นว่าคนอยู่ใกล้ทะเลสิได้หาปลาหมึกปลาทูหากั้งหา อันนั้นกินก็เจ้าก็ต้องซื้อกันบ่มีเรือออกไปก็บ่ได้กินเด้อ
เออ
บ่แม่นใส่เบ็ดเอา ทาง ชายฝั่งบ่แม่นเด้อ น้ำจิ้มเพิ่นสุดยอด
น้ำจิ้มข่อยแซ่บๆ อือหือ
เฮ้ยเนี่ยอยากกินน้ำ เยี่ยม ม้วนออกม้วนปาก
แซ่บน้ำจิ้มอ่ะ
เขาไปออกจิ้มแล้ว พอเถอะ
ฮะ
น้ำเหรอ ที่เราจะอาบน้ำเหรอ เดี๋ยวพ่อไปเปิดน้ำให้
น้ำจิ้ม ให้มันแซ่บกะต้องเฮ็ดให้มันถึงเครื่องเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าจังเฮาว่าอาหารทะเลมันเป็นของคาวเฮาก็ต้องเฮ็ดน้ำจิ้มเผ็ดๆเผ็ดๆแล้วก็ปรุงรสให้มันกลมกล่อมให้มันแบบ จี๊ดจ๊าด เปรี้ยวหวานเค็มนี่อย่าให้ขาด คือให้มัน โดดเด่นในตัวมันเลยเฮาก็ต้อง ปรุงให้มันแซ่บๆเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสำหรับเพชรนะเพชรว่าเพชรตำน้ำจิ้มแซ่บเลย บ่มีไผย่องก็ย่องเจ้าของเองเพราะว่าเจ้าของกิน คนอื่นอาจสิว่าบ่แซ่บก็ได้ แต่ว่าเจ้าของว่าแซ่บ แดดไหม
โอ้ย เอา
เพชรอยากกินอันนี้อิหยังก็คางหมึกบ่ ที่มันกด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 แหมเขาเอิ้นอิหยังพี่น้องคางหมึกบ่
เอา
เพชรอยากซื้อมาลองกินเบิ่ง
โอ้ย มันฮ้อน มันฮ้อนอยู่
ย่างเบิ่ง
เอา โอ้ อย่าสีดนะ
ปลาหมึกแต่ละอย่างมันจึงมีความแซ่บแตกต่างกัน
พี่หลานจะสีดเด้อ
ครับ หม่องก๊อดๆมันนี่แหมแซ่บๆ สุดยอด
อิ่มแล้วบ่
จ้ะ
เก็บปลาหมึกไว้ขอได้เผา ไปเฮ็ดแนวกินหมดนะ
ไปก่อนพี่น้อง ได้เรียนมากเลยไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้องสวัสดีจ้า
เน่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 